สวัสดีครับ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนามนยินดีต้อนรับ โรงพยาบาลนามนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2527 ปัจจุบันโรงพยาบาลนามนเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง รับผิดชอบประชากรทั้งหมด 5 ตำบล 67 หมู่บ้าน จำนวนประชากรทั้งหมด 36,458 คน ห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนามน จะมีบุคลากรทั้งสิ้น 4 คน ซึ่งเป็นนักเทคนิคการแพทย์ 3 คน และผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ 1 คน ห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนามน เปิดให้บริการทั้งหมด 6 สาขาด้วยกัน 1. สาขาเคมีคลินิก 2. สาขาโลหิตวิทยา 3. จุลทรรศนศาสตร์ 4. ภูมิคุ้มกันวิทยา 5. จุลชีววิทยา และ 6. กลุ่มงานธนาคารเลือด เนื่องจากกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์มีความจำกัดในเรื่องของพื้นที่ จึงต้องมีการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และให้ปลอดภัยต่อผู้ปฏิบัติงานมากที่สุด โดยห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ 1. พื้นที่ที่ใช้ในการรับตัวอย่างและการลงทะเบียนรับตัวอย่าง 2. พื้นที่ที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ และการจัดเตรียมตัวอย่างเพื่อส่งต่อห้องปฏิบัติการภายนอก และ 3. พื้นที่ที่ใช้ในการรวบรวมเอกสารงานคุณภาพ เอกสารธุรการ และเอกสารอื่น ๆ เครื่องมือหลักที่สำคัญที่ใช้ในการตรวจวิเคราะห์ จะมีดังต่อไปนี้ การไหลเวียนงานภายในกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ขั้นตอนก่อนการตรวจวิเคราะห์ การส่งสิ่งส่งตรวจจากตึกผู้ป่วยใน ห้องคลอด ห้องฉุกเฉิน จะมีเจ้าหน้าที่นำส่งสิ่งส่งตรวจ ซึ่งหน่วยงานต้นทางได้คีย์ส่งตรวจในระบบ HOSxP แล้วจึงนำส่ง สำหรับผู้ป่วยนอก หรือผู้ป่วยที่มาตามนัดคลินิกต่างๆ ผู้ป่วยจะนำใบนัด หรือใบส่งตรวจที่ผ่านการคัดกรอง และซักประวัติจากพยาบาลประจำจุด และคีย์ส่งข้อมูลในระบบ HOSxP นำมาวางที่ภาชนะที่เตรียมไว้สำหรับยื่นใบส่งตรวจ เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการตรวจรับใบส่งตรวจหรือใบนัด ตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นทำการเช็คอินในระบบ LIS แล้วปริ้นสติกเกอร์บาร์โค้ดติดในหลอดทดลองก่อนการเจาะเลือด หรือการเก็บตัวอย่างอื่น ๆ ตามลำดับคิวที่แนบไว้บนบัตรคิว ขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์ เมื่อรับสิ่งส่งตรวจและตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ หรือผู้ช่วยห้องปฏิบัติการ จะนำสิ่งส่งตรวจไปวางดันจุดต่างๆ เพื่อรอการตรวจวิเคราะห์ และปั่นแยกเพื่อเข้าเครื่องทำการตรวจวิเคราะห์ต่อไป ส่วนสิ่งส่งตรวจที่มีการฟุ้งกระจาย เสี่ยงต่อการติดเชื้อภายในห้องปฏิบัติการ จะแยกออกมาทดสอบหรือเตรียมตัวอย่างในตู้ Biosafety Cabinet ขั้นตอนหลังการตรวจวิเคราะห์และการรายงานผล ผลการตรวจวิเคราะห์ที่ได้จากเครื่องการตรวจวิเคราะห์อัตโนมัติ จะลิงก์ข้อมูลทั้งหมดเข้าสู่ระบบ LIS ตามรายการที่ทำการส่งตรวจ โดยในวันเวลาทำการจะใช้เจ้าหน้าที่รายงานผล 1 คน และเจ้าหน้าที่ตรวจยืนยันผลอีก 1 คน ส่วนในช่วงนอกเวลาราชการ จะมีผู้รายงานผลและผู้ยืนยันผลเพียง 1 คน จึงจำเป็นต้องทิ้งระยะห่างของช่วงการรายงานผลและการยืนยันผล 5-10 นาที เพื่อการตรวจสอบความถูกต้องก่อนการยืนยันผล การควบคุมคุณภาพห้องปฏิบัติการ การควบคุมคุณภาพห้องปฏิบัติการ จะมีการทำการควบคุมคุณภาพภายในห้องปฏิบัติการ หรือ IQC ที่ทำเป็นประจำทุกวันก่อนการปฏิบัติงาน หรือเวลาเปิดล็อตน้ำยาใหม่ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละรายการทดสอบ รวมถึงการควบคุมอุณหภูมิที่อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของการตรวจวิเคราะห์ได้ ส่วนการควบคุมคุณภาพภายนอกหรือ EQA จะเข้าร่วมกับสำนักมาตรฐานห้องปฏิบัติการ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ดังข้อมูลที่แสดง โดยจะเห็นได้ว่าผลการประเมินตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาโดยตลอด จึงเป็นข้อการันตีถึงมาตรฐานและการควบคุมคุณภาพของห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์ แล้วยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความน่าเชื่อถือต่อห้องปฏิบัติการเทคนิคการแพทย์อีกด้วย เมื่อทำการตรวจวิเคราะห์เสร็จแล้ว จะมีการเก็บตัวอย่างหลังการวิเคราะห์เพื่อรอการทำลาย และใช้ระยะเวลาการเก็บที่แตกต่างกันออกไป ดังต่อไปนี้ สุดท้ายนี้กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนามน หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากคณะกรรมการตรวจประเมินระบบคุณภาพมาตรฐานงานเทคนิคการแพทย์ หากมีข้อผิดพลาดประการใด กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลนามนต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย และหวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์ในการตรวจประเมินในครั้งนี้